สวัสดีครับปืนกล ป.ประจักษ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย แล้วมีใครเป็นผู้เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีเพชรเด็ดเด็ดเพชร
ก็เปิดพี่ๆใครก่อนเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
23 ปี
สูงเท่าไหร่ครับ
161
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ60
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับสั่งลบเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยครั้งแรกเลย แล้ววันนี้มาแทนด้วย
ใช่ครับ
รู้ตัวกี่วัน
เมื่อวานแล้ว
เมื่อวานเลย แล้วเรามีรายการขึ้นยัง
ยังครับเดี๋ยวซ้อมมาตลอดครับ
ก็คือซ้อมปกติ แต่รายการยังไม่มี แต่วันนี้ก็โทรไป
ครับ
ก็เลยโอเคก็มาเลยเนาะ
ครับ
วันนี้เลยต้องปล่อยไปต่อยเลย
ครับ
132เลย
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินอยู่บอลสอง
แต่ตอนนี้เหลือแค่จุดสี่
ครับ
ก็เดี๋ยวยืดเดียวยืดเส้นยืดสายหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วล่าสุดก่อนที่จะหยุดไปเนี่ยเราต่อยไว้ที่
สมุยครับ
บอกว่าต่อยสมุยมาเป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนนะ
แพ้คะแนนอันนั้นต่อยอยู่เวท100
119 20จำไม่ได้
ตอนนี้เลยต้องปล่อยไปต่อยแต่ดูรูปร่างสูงใหญ่ด้วย
ครับ ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ผมเจอตัวใหญ่บ่อย
<laughs> นี่เหลือจุดสี่
ครับ
อันนี้ก็ปล่อยๆเลย
ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลัก
ประมาณ70ไฟต์ได้ครับ
คนจังหวัด
ภูเก็ตครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวภูเก็ตและพี่น้อง ทุกคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
ถึงจะมาแทนรู้ตัวว่าวันแต่วันนี้มาเต็มที่แน่นอนพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยเลย
ครับ ใช่ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ